เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ในมวล ด้วยร่วนไม้ รักสมัคคีไทยรักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างชาติ เพื่อประเทศไทยทวีใจชโย ใช่ ใช่
พ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องเรามวลมหาประชาชนแจ้งวัฒนะ4 เดือนกับ 9 วัน ขอเพียงวันนี้ ช่วยกันร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาด้วยหัวใจที่เต็มๆครับพ่อแม่พี่น้อง
พระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหารา ช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจนมโบรมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกลิกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ปุริมันจติสังราชาตตระโททัพสาสติกุมพันธานังนาธิปติมหาราชายสสิโสพุทธาปิตัสสะ ภโวอินทมานามหัพพราอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมธมานา อัตถังสุปุริมัญจติสังทกระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรอุตรังติสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสา ทัพพันธมานาอัตถังสุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเกวิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหวันทุมอีเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลาตลวิสเมยกคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยังปทันตาธัมมัสสวนกาโรอยังปทันตา ธัมมัสสวนกาโรอยังปทันตา นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ชา จรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธา เทวมนุสสา นังพุทโธ ภะคะวะ ติ องค์ใด พระสัมพุทธ สันดาน ตัดมูลกิเลสมาน บ่มีมนต์มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคี บ่พันพวง สุว คนท กำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ ประชากร มาระโอ ค กันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสันต์ ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเด่น จ ทิตจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ ยา สันดานบาปทั้งชายหญิง สัตว์โล กได้พึงพิง มาร บำเพ็ญบุญ ข้า ขอ ประนมน้อม ศิระกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาคนา นิรันดร สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตา วิญญู หิติ ธัมมังคือคุณากร สาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับตั้งนฤพาน สมยาโรอุดรพิสดาร อันเลิศโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกคำต้นทางกันไล นามขนานการไทย ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้า ขอ อ่อนอุตมง นกคำจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวก สังโฆ ติปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สา มีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต วกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทั อัญชริกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตัง กัสส ติสมได้ สาวกพระศาสดา แด่องค์สมเด็จพระกวัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เดินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีรำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อบุญอำไพ สันแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาโอรสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเรือตา ข้าขอนบหมู่พระสลาง พกทรงคุณา ง ทุกคนประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญข้า ภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ หุงสหัสสมาภินินมิตาสา วุธันตัง ริเมกรังอุทิตาโก ราสเส นามา รัง ทานาทิธรรมวิธินาจิตวา มุนินโท ตันเต ชะสาภวตุเต ชยสิทธินิจจัง ปังเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ศาสนา ตรัสรู้ อนุตตรสมา ทินาโพธิบัลลังก์ กุณมารสหัสสภาหุพัง อุวิชา วิชิตขัง ขี คี ริเม ตาราปะทัง กาจาเหียมกระเหิมหาน แสงเสกสารา วุฒประดิษฐ์ การาคินจร ลาน รุมพล พระหน พายุหาปาน พระสมุทร ทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนิน อาสุชินราชา พระปราบพหล อายุหามา รามเรือมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมล ลาภัยบุญ ทานาทิธรรม มาวิธิกุล ชาโน มโน ตาม ด้วยเดชะสัตว์ เจ้าอาจานา เรนามา มิองค์สาม ขอ จงนิกร พระราสยาม ชยสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมี อริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญ ที่ชิตพัน อริเมนมุนินทร อดิเรกวัสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่า100การพ้น อดิเรกวัสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่า100การพ้น อดิเรกวัสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่า100การพ้น ทีฆายุโก ตุอโรโค ตุ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงปราศจากโรค ทีฆายุโก ตุอโรโค ตุ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงปราศ จากโรค สุขิโต ตุปรมินทมหาราชาสราชินี ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภ ชโยนิจัง กิจอันสำเร็จการงานอันสำเร็จลาภอันสำเร็จและชัยชนะตลอดกาล ปรมินทมหาราชวรัสราชินียาสหภวตุสัพพทา จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการทั้งปวงเทินขอถวายพระพร สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุข
เป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งปวง
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็น
สุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณบิดาและมารดาคุณครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายรวมทั้งท่านผู้มีพระคุณที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้าขอท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความเจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้าคิดและหวังสิ่งใด ขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจงสมความปรารถนาทุกประการเทอญ
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพและพญายมราชท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระธรณีพระคงคาพระเพลิงพระพายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขา เปรตอสุรกายผีสางนางไม้ และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารและณสถานที่แห่งนี้ขอจงมารับกุศลผลบุญอันนี้อันข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้วด้วยดีในครั้งนี้ด้วยเถิดข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้า